สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะครับในคลิปนี้จะพาไปลง เรดบอส ไฮโรนีมัส Torment นะครับ ก็ จะเป็นในเมือง ในเมืองนะครับ เริ่มกันเลยแล้วกันนะ จะมีทั้งหมดที่ใช้สองทีมนะครับสำหรับผมคือทีมทีมเดียวผมไม่ผ่านนะครับตอนที่ลองแล้วไม่ไหว damage ไม่พอ น่าจะมาจาก ตัว special เนี่ยไม่ใช่ห้าดาวด้วย ก็เลยทำให้โบนัสพลังโจมตีเนี่ย ไม่ไม่เยอะมากพอนะครับ อ๋อเดี๋ยว ผมตัดไป run ที่ผมผ่านจากทีมแรกเลยเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันก็มีความ อาร์ เอ็น จี อยู่นะเดี๋ยวไปเจอกันตรงนั้นครับ มาถึงก็ฮิวตะเกียงก่อนเลย แล้วก็เล็งค่าคอร์สนะครับ จากนั้นรอยาวๆคอร์สเก้านะเก้าเกือบสิบเลย เอานางอิสะยิงนะฮะ จากนั้น buff คิซากิแล้วก็ตามด้วย ฮินะจากนั้นฮิวตะเกียงด้วยนะ มันจะพอดีกับว่าตะเกียงมัน มันจะหมด debuff พอดีนะครับยิงตะเกียงม่วง ตามด้วยยิงบอสนะครับสองที
自由に鮮やかにエレガント。
ทีนี้ก็ คอร์สประมาณแปดนะฮะ buff อาโก ลุงโฮ ฮิวลุงโฮไปนะครับอันนี้คือเพื่อจะได้ ให้ฮิวออกที่โคโคนานะคือก็คือว่า ถ้าบอสมัน skill ใส่โคโคนาเนี่ย ผมจะฮิวให้ ลุงโฮเพราะว่าตะเกียงเนี่ยมัน ยังติด debuff อยู่ ฮิวไปก็ไม่ได้เพิ่มเยอะแล้วเลือดตะเกียงมันก็ลดลงเรื่อยๆนะ แล้วก็ลุงโฮเนี่ยรับ damage เยอะนะครับผมก็เลยฮิวให้ลุงโฮไปนะ พอค่าคอร์สนะครับประมาณแปดเก้านะประมาณนี้
トリニティの砲撃術は優秀ですから。
ก็ อิซากิตามด้วยฮินะนะครับแล้วก็ยิงได้เลยนะสัตว์
自由に鮮やかに、でもやりすぎないように。
ตรงนี้ ฮิวตะเกียงไปเลยเพราะว่ามัน debuff หมดแล้วนะ เราวน skill นะครับ
口に合うと良いのですが。
ผมจะเล่นแบบไม่เร่งนะครับ ไม่แบบไม่ไม่โลภอะ เพราะว่าโอกาส
攻守
ตายเราสูงนะครับ
支援を。そなたの時間。
อันนี้โอนะผมเก็บไว้แก้ อ่า แก้ skill ของบอสนะ เนี่ยมันมาแล้ว
これからが本番。
ก็ยิงเลยนะครับ
自由に、鮮やかに、
บางคนเขาจะฮิวตะเกียง
自由に、鮮やかに。
เยอะกว่าที่ผมฮิว
エレガンテ。
อุ๊ย ปิดอันนี้ก่อนนะครับ วน skill ให้ครบเซตก่อน อ่ะ อันนี้ฮิวได้
よくできました。
ข้อเสียก็คือ
一緒に会うと良いのですが、お客様のお見送りを
จะได้ damage น้อยลงนะครับ
丁寧に。心を込めて
เล่นแบบไม่ค่อยฮิวตะเกียง
演奏する。でも、やりすぎないように。これで終わり。
นี้เหมือนเดิมครับ วน skill
風紀委員会から逃れられると思っていたんですか？
รอให้บอสมัน
ありがとう。
ใส่ skill อ่ะ ที่ฮินะก็
笑顔。
ฮิวไป ทีนี้ตรงนี้
攻守支援を。
เดี๋ยวบอสมันจะเปลี่ยน
心を込めて
phase ประมาณเลือดร้อยห้ามันจะเริ่มเปลี่ยน
演奏する。
phase แถวประมาณเนี้ย
自由に鮮やかに。
ตะกี้ผมลั่นไปป่ะวะ ลั่นไปแล้ว แต่เลือดมันลดอยู่นะ แล้วก็ยิงต่อได้ ไม่เป็นไร
これで終わり。
โอ้นะฮิวตะเกียงได้เลยนะครับ
次もこの調子で。
วน skill นะ
していきますよ。
เอ้ยรอบนี้มันเหมือนมันคีเยอะว่ะ
あとは任せようかな。これからが本番。
ยิงไปก่อนแล้วกัน โอ้ผมลดความเร็วลงด้วยนะ
自由に鮮やかに。
อาฮิสะ
攻守
ได้ แล้วก็ยิงต่อ
支援を。やりすぎないよう。これで終わり。
วิได้เยอะอยู่ ตอนนี้ได้เยอะที่สุดตั้งแต่เล่นมาเลย เกมหมดเวลานะครับ น่าจะคีเยอะ ทีมแรกก็เท่านี้นะ ต่อไปเดี๋ยวไปดูทีมที่สองนะครับ ทีมที่สองผมจะยืมเพื่อนนะครับ เป็นลุงโฮ เอามาเล่นค่าคอร์สนะ แล้วก็ตั้งเป็น skill เริ่มต้นซะ โอคิผมเป็นห้าดาวปืนสองนะครับ ไม่ถึงปืนสาม เพราะงั้น damage ก็จะ drop ลงไปอีก แต่ก็เหมือนเดิมผมตัดไป run ที่ผมผ่านนะ อ่ะ มาถึงก็ <coughs> เอาโฮฮารุฮิวเลยนะครับ ฮิวให้โดนทั้งสองตะเกียงนะ damage ไปด้วยในตัว รอลุงโฮนะครับเล็งคาคอส แล้วก็โทคิ เรียกหุ่นมารอก่อนเลย
装着完了。
จากนั้นนะครับก็ผมจะ ใช้ฮิว
遠慮しない。
รอไว้ก่อน รอให้ debuff หายไปนะครับ
ありがとうございます。
หายไปยังหายไปแล้วก็ โยนนะครับมันจะพอดี จากนั้น ค่าคอร์สประมาณ เก้าเกือบสิบนะ
少し補強しておきましょう。分析完了。
ก็ตัดเลยนะครับ นี่ก็
びっくりしました。
เอาแค่ทางได้
役に立てる。
เอาฮิวสักตัวหนึ่งอะใครก็ได้นะครับแต่ว่าจริงๆเรา อ่า จำชื่อไม่ได้แหละองค์หญิงอะนะ ฮิวไปก่อนได้ ตรงนี้ลุงโฮ ลุงโฮวน แล้วก็ฮิวตะเกียงนะครับ ก็รอค่าคอร์สเหมือนเดิมนะ
ありがとうございます。この通り。あとはお任せしますね。
ตอนที่บอสมันใช้ท่าไม้ตายนะครับ จังหวะนี้เตรียมฮิวเลยนะครับอันนี้ฮิวรอไว้ก็ได้ก่อนเลย
ありがとうございます。
เพราะว่าเลือดจะหายหมดนะ ฮิวให้โดนทั้งหมดนะครับ โฮวนไปนะครับ
びっくりしました。
โคฮารุไม่รอดแน่ๆแล้วนะ
結果ですね。ありがとうございます。
ก็ไม่เป็นไรนะครับ
助かりました。
ซัดเลยโคคีซัดเรียบร้อยนะครับเป็นอันจบ
支給品です。
ช่วงสุดท้ายโคฮารุจะจะตายเพราะว่า เกาะนางไม่ไม่ชนะทางนะครับ ก็เลยตายนะ ก็เป็นอันจบนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ